เริ่มยาวช่วงที่สองครับบัดนี้ หลังจากรับประทานอาหารบ่ายแล้ว ครับทีมงานโชคทวีทรัพย์ครับมานี่ ครับป่าผักม่วงหิมพานต์ครับ หิมพานต์หิมพานต์พระพุทธเจ้า นี่ครับรุ่นนี้ครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ เย็นจนหนาวครับนี่ โอ้วงของแท้เขาครับ ถอยลงเลยซ้ำนี่บ่บ่ย่านว่าท่าน มาทานเดี๋ยวว่า นี่ ของแท้ครับขี่ลงขี่ตมไปเลยครับมาทานบ่ นายแบบไปออกนี้เด้ออย่ามาบังกล่องนายแบบเสียงแดงอันนี้ ฟันก็ง่วงออกแค่นั้นนี่มันบังกล่อง <laughs> พี่หลงครับพี่หลง ฟูโซ่
เอาละครับวันนี้ผมสิมารีวิวเด็กกาครับ
นายแบบกูแต่งตัวนี่บอนผู้เบาสารวัตรจากผู้สาวมึงใส่ส่งครับ
โอ้ย
ส่งกีฬา รีวิวเด็กกายยังเนาะบัดนี้เอาเอาเอารีวิวหน่อย
กันส้นนี่
การส้นเลดครับ
บ่แม่นกันส้นเหลือครับใบมีดรถไถครับ
<laughs> จี เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดร้อยเจ็ดสิบวันนี้แม่เบอร์โต
แม่น
นี่ครับของแท้ครับ บ่ต้องเสริมครับรุ่นนี้
รถฟ้าครับ
โอ้ยางยางแปด
ของตัดลมได้สูตรเสียบอยมาเฮ็ดคือกันเบิดเลย
อ่ะ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ยางยางแปด
คันนี้แห้งก็มู
โอ้ยางหลังยางแต่งครับพี่น้องเบิ่งยางหลังครับ ยางหลังมาตรฐานนี่เลย
อันพ่อทางโค้งกันเห็นคันนี้เฝ้าลีกรถครับเบรกเป็นบ่ค่อยอยู่
นี่ครับรถเสียแม็กครับมาฐานครับแล่นถอยลงเลยขี่ตม
โอ้ยป้ายทะเบียน เรียกว่าป้ายทะเบียน
เออ ของแท้เขาครับ
เฮ้ยรอแป๊บนึงไฟไง
บ่ตัดบ่ดากน้ำมันยังบ่มีให้บ่กันซื้อน้ำมันมาอยู่ กูเจ๊น้ำเฮาพี่ ปั๊มมันบ่ดีฝ่าไปตาเลย มันต้อง หัวจังหวะพูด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 นะครับ เอฟ ซี ครับขอเสียง เอฟ ซี หน่อยหมวกแดง
เออ
เออ
เอฟ ซี นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ติดตามผมนะครับ
อย่าเพิ่ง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 
เอาเอาทางไหนอีกก่อน
ครับสวัสดีครับ
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องกดติดตามกด subscribe ผมนำเนี่ย บอยดินด่วนครับอากพลสว่างทรัพย์วงเรืองครับพี่น้อง